ไม่ได้มาชั่วคราว วราวุธนำอดีตสสชาติไทยพัฒนา 10 คน สมัครสมาชิกภูมิใจไทย มั่นใจภูมิใจไทยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลแน่ ที่พรรคภูมิใจไทย นายวราวุธศิลปาชา อดีตหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา พร้อมอดีตสสพรรคชาติไทยพัฒนารวม 10 คน เดินทางมาสมัครสมาชิกพรรคภูมิใจไทย เพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งสสโดยนายวราวุธกล่าวว่า สมาชิกของเราทั้ง 10 คน ทั้งสุพรรณบุรี นครปฐม และร้อยเอ็ด ล้วนเป็นผู้มีความสามารถมาร่วมกันทำงาน อย่างไรก็ตาม คิดว่าสถานการณ์ทางการเมืองที่เปลี่ยนไปทำให้การทำงานของพรรคเล็กมีพื้นที่ทำงานค่อนข้างจำกัด ที่ผ่านมาพรรคชาติไทยพัฒนาดูแลได้เพียงแค่กระทรวงเดียว วันนี้การที่พวกเราได้เข้าร่วมพรรคภูมิใจไทย จะเอื้อให้การทำงานของทีมเราประสานเป็นเนื้อเดียวกันกับของพรรคภูมิใจไทย จะทำให้มีเครือข่ายกระทรวงทำให้ดูแลประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ดูแลได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แทนที่จะมีกระทรวงเดียว เรามั่นใจว่าพรรคภูมิใจไทยจะเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งหน้า จะสามารถมีทีมงานและกระทรวงที่ได้รับการดูแลทำให้ดูแลประชาชนในสุพรรณบุรี นครปฐม และร้อยเอ็ดมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ถามว่าการมาสวมเสือพรรคภูมิใจไทย คิดว่าประชาชนในพื้นที่จะสนับสนุนเหมือนเดิมหรือไม่ นายวราวุธกล่าวว่า แน่นอนว่าประชาชนย่อมมีอารมณ์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดสุพรรณบุรี แต่อย่างที่มีสุภาษิตของต่างชาติที่ระบุว่า อย่าสนว่าแมวสีอะไร ตราบใดที่สามารถจับหนูได้ ดังนั้นไม่ว่าจะใส่เสื้อของพรรคใดก็แล้วแต่ วันนี้เราได้รับเกียรติจากพรรคภูมิใจไทยมาทำงานร่วมกัน แต่ก็ยังเป็นบุคลากรเดิม คนเดิม ศักยภาพในการทำงาน นอกจากเหมือนเดิมแล้ว เพิ่มเติมคือเครือข่ายการทำงานที่เรามีเพื่อนฝูง มีเครือข่ายของพรรคภูมิใจไทย ที่จะสามารถทำงานตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เมื่อถามว่ามีกระแสข่าวว่าจะออกจากพรรคชาติไทยพัฒนาแค่ชั่วคราว นายวราวุธกล่าวว่าไม่ครับ วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าเราเดินทางกันมาครบทุกคน ไม่มีคำว่าชั่วคราว เรามาแล้วทำให้องค์กรที่เราอยู่เป็นองค์กรที่เข้มแข็ง พรรคภูมิใจไทยจะได้สรรพกำลังทั้งหมดของพวกเรา กำลังสมอง งานในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายหรือภาคปฏิบัติ เราจะทุ่มเทให้พรรคภูมิใจไทยอย่างเต็มที่ เมื่อถามย้ำว่า หมายความว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาจะไม่มีส่งผู้สมัครสสเลยใช่หรือไม่ นายวราวุธกล่าวทันทีว่าไม่มีครับ ก่อนจะชี้แจงใหม่อีกครั้งว่า อ๋อ อันนี้ตอบไม่ได้ เพราะไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่าที่จังหวัดสุพรรณบุรีคาดหวังว่าจะได้สสยกจังหวัดเหมือนที่ผ่านมาหรือไม่ นายวราวุธกล่าวว่าเราจะทำให้ดีที่สุด แต่ละครั้งที่มีการเลือกตั้งเราไม่เคยประมาท เพราะคู่ต่อสู้ล้วนแล้วแต่มากความสามารถ แต่ถ้าจะมาปักธงในสุพรรณบุรีก็คงต้องรบกันให้เต็มที่กันไปข้างหนึ่ง ก็ลองดูกันสักตั้งหนึ่ง วันนี้ไม่ลองก็ไม่รู้